สวัสดีฮะ ฉันเป็นหมูตัวที่ เอ่มตัวที่ เอ่มตัวที่เท่าไหร่ของสตีฟไม่รู้สิ แต่ที่รู้ๆผมเป็นหมูของสตีฟ ยินดีที่ได้รู้จักคนดูทุกคนเลยฮะ และชื่อของผมก็คือ ชื่อ ผมจำไม่ได้แฮะ ตั้งแต่อเล็กมาอยู่ที่นี่ สตีฟไม่ค่อยสนใจฉันเลย ฉันรู้สึกน้อยใจสตีฟมากๆ ทั้งๆที่เมื่อก่อนสนใจและใส่ใจฉันมากๆเลย แต่มาตอนนี้กลับสนใจแต่อเล็ก
And there was Captain Washington and gentle folks about him. They say he's grown so tarnal proud he will not ride without them.
Yankee Doodle, keep it up, Yankee Doodle dandy. Mind the music and the step, and with the girls be handy.
ว่าไงเจ้าหมูน้อย เหงาไหมอยู่คนเดียวเนี่ย
ชิ
เป็นอะไรไปน่ะหมูน้อย งอนหรอกเหรอเนี่ย เดี๋ยวฉันไปหาเพื่อนมาให้นะ
ว่าไงหมูน้อย เหงามั้ยที่ต้องมาอยู่คนเดียวเนี่ย
ฉันไม่เหงาหรอก ฉันน่ะอยู่คนเดียวได้ เพราะฉันก็อยู่คนเดียวแบบนี้มาตลอดแหละ
เป็นอะไรหรือเปล่า นายดูแปลกๆไปนะ หรือว่าอยากออกมาข้างนอก งั้นฉันจะปล่อยก็ได้นะ นายไม่ออกมาล่ะ รีบกลับมานะ อย่ากลับดึกมากล่ะ สงสัยคงอยากไปเที่ยวละมั้ง วิ่งไปซะไวเลย
ฉันไม่อยากกลับบ้านเลย ถึงฉันกลับไปสตีฟก็ไม่สนใจฉัน งั้นเราจะไปไหนดีล่ะ
อ้าวหวัดดี เธอเป็นใครน่ะ
หวัดดี
เธอไม่ใช่หมูแถวนี้ใช่ไหม เธอมาจากไหนน่ะ
ฉันมาจากบ้านของสตีฟน่ะ
สตีฟที่น้องสร้างขึ้นมาน่ะเหรอ
อืม
นายไม่มีที่ไปเหรอ ไปอยู่กับฉันก่อนไหม
อืออือ
นายนอนแบบนี้ได้ใช่ไหม
ได้สิ
เข้าไปคุยข้างในก่อนไหม ฉันอยากรู้ว่าทำไมเธอถึงหนีมา
อืม ได้สิ
นายเล่าให้ฉันฟังหน่อยสิว่าเกิดอะไรขึ้น
เรื่องมันมีอยู่ว่า ฉันหนาว ฉันหนาวจัง
หมูน้อย ทำไมมายืนอยู่กลางป่าคนเดียวล่ะ มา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 ไปอยู่กับฉันมา
นาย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 เป็นใครเนาะ
ฉันชื่อสตีฟ
สตีฟเหรอ
นายไปอยู่กับฉันนะ
อืม
วันนี้ฝนตกหนักจังเลยนะเนี่ย เฮ้ย
หนาว หนาว
นายหนาวเหรอ นายไปนั่งอยู่บนเตียงเถอะ เผื่อจะทำให้นายอุ่นขึ้น
เริ่มอุ่นขึ้นแล้วล่ะ ขอบใจนะสตีฟ
อืม ไม่เป็นไร ดีใจจังนะเนี่ยที่นายมาอยู่เป็นเพื่อนฉัน ตัวที่แล้วก็ตายไปแล้ว
งั้นเหรอ งั้นฉันจะอยู่เป็นเพื่อนของนายเอง
เอาละ คราวนี้นายก็มีที่อยู่แล้ว
ขอบคุณนะสตีฟ ทำไม ทำไมสตีฟไม่สนใจเราแล้วล่ะ แล้วผู้หญิงคนนั้นใครล่ะเนี่ย หลังจากที่ผู้หญิงคนนั้นมาอยู่ สตีฟก็ไม่สนใจเราเลย เราหิวมากๆ แต่ทำไม่ได้ ไม่เอาแครอทมาให้เราเนี่ย เรื่องมันก็เป็นแบบนี้แหละ
นายน้อยใจสินะที่สตีฟไม่สนใจนายน่ะ
ก่อนนะ ไม่ให้ฉันน้อยใจได้ยังไงล่ะ ทั้งที่เมื่อก่อนใส่ใจฉันเหมือนฉันเป็นคนในครอบครัว แต่ตอนนี้ไปสนใจแต่อเล็กอะไรนั่นแล้ว ก็ปล่อยให้ฉันอยู่แบบนี้นะ
ไม่เป็นไรนะ ไม่เป็นไร จะมืดแล้วนี่นา นายอยู่ที่นี่ก่อนได้ไหม แล้วถ้านายกลับบ้านไป นายต้องไปเจอพวกซอมบี้กับ skeleton แน่นอน วันนี้นายพักอยู่ที่นี่ก่อนเถอะนะ
อืม ได้สิ ขอบใจนะพี่วัว
ไม่เป็นไร นายนอนเถอะ
หมูน้อย ทำไมดึกขนาดนี้แล้วยังไม่กลับมาล่ะเนี่ย หรือว่าจะหลงทางกันนะ ฉันไม่น่าปล่อยให้ไปตัวเดียวเลย
อ้าวสตีฟ ทำไมมายืนอยู่ตรงนี้ล่ะ แล้วหมูน้อยไปไหนอะ
เมื่อตอนกลางวันฉันเผลอปล่อยมันออกไปวิ่งเล่น แล้วตอนนี้ยังไม่กลับมาเลย ฉันคิดว่าคงหลงทางน่ะ
ไม่เป็นไรนะ เดี๋ยวพรุ่งนี้พวกเราค่อยไปหากัน ตอนนี้รีบเข้าบ้านก่อนเถอะ ก่อนที่พวกซอมบี้กับคีปเปอร์จะมา
อืม ตอนนี้เจ้าหมูน้อยจะเป็นยังไงบ้างนะ คงไม่โดนซอมบี้กินไปแล้วนะ ไม่สิ ไม่สิ ฉันต้องรีบนอนจะได้เช้า แล้วจะได้ไปตามหาหมูน้อย
ฮ่า เช้าแล้วเหรอเนี่ย
ตื่นแล้วเหรอหมูน้อย ฉันไปเอาแครอทมาให้นาย เห็นว่านายเห็นบ่นหิวอยู่เมื่อวานน่ะ
ขอบใจนะพี่วัว
นายรีบกินแครอทให้เสร็จก่อนเถอะ เดี๋ยวเราออกไปข้างนอกไปวิ่งเล่นกัน
จะไปไหนกันเหรอ
เดี๋ยว นายก็รู้เองแหละ รีบกินให้เสร็จก่อนเถอะ
อืมอืม
หมูน้อย นายอยู่ไหน
หมูน้อย
หาไม่เจอเลย อยู่ไหนกันแล้วเนี่ย
ฉันว่าไปไม่ไกลจากนี่มากหรอกนะ เพราะถ้าไปไกลกว่านี้น่าจะโดน
เธออย่าพูดแบบนั้นสิอเล็ก หมูน้อยไม่มีทางที่จะโดนพวกนั้นกินหรอก
ฉันขอโทษ งั้นเราไปกันต่อเถอะ
มีที่สวยๆแบบนี้ด้วยเหรอเนี่ย ฉันไม่เคยมาที่นี่มาก่อนเลย
ฉันมาที่นี่บ่อยมากๆเลยแหละ มันทำให้ฉันมีความสุขเวลาที่ฉันเศร้าๆหรืออารมณ์ไม่ดีพอมาที่นี่ฉันก็จะอารมณ์ดีมากๆเลยล่ะ
กลิ่นหอมมากๆเลย ดอกไม้พวกนี้มีทั้งกลิ่นหอมแล้วก็สวยมากๆเลยล่ะ
ฉันว่าแล้วว่าเธอต้องชอบอารมณ์แบบนี้ เรามาผ่อนคลายกันดีกว่า
เอาสิ เอาสิ
เราก็หามานานแล้วนะ ทำไมไม่เจออีกอะ
หรือว่า จะเป็นแบบที่เธอพูดกัน
ไม่เอาสิ ฉันว่าไม่เป็นแบบนั้นหรอกนะ
อืม ถ้าเป็นแบบนั้นล่ะ
สตีฟ
ไม่ ออกไป ออกไป อย่ามาใกล้ฉันนะ ออกไป ออกไปนะ
นั่นมันเสียงหมูน้อยนี่นะ รอก่อนนะ
โอ้ยรอฉันด้วยสิสตีฟ โถเอ้ย
สองตัวนี้มันน่ากินจริงๆเลยนะเนี่ย ฆ่าพวกมันแล้วจับกินเลยดีกว่านะ <laughs>
อย่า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 ทำอะไรพวกเราเลยนะ อย่าอย่าอย่านะ
แก ถอยไปเลยนะ อย่ามาเข้าใกล้พวกเราเลย
แกจะทำอะไรฉันได้ พวกแกมันก็แค่สัตว์ตัวน้อยๆนะ <laughs>
ถอยออกไปห่างๆเลยนะ
อย่าหาว่าพวกฉันไม่เตือนนะ ถ้ายังเข้ามาใกล้อีกนิดเดียวแกตายแน่
ใครจะไปกลัวพวกมนุษย์อย่างพวกแกกันนะ <laughs> คนพิเศษเหรอ ไม่สำคัญหรอกว่าจะเป็นพิเศษหรือไม่พิเศษ แต่ถ้ามาขวางทางฉันแล้วก็จะฆ่าให้หมดเลยล่ะ <laughs> อุ้ยโอ้ยโอ้ย
สตีฟ สตีฟ
ไม่เป็นอะไรนะ
ฉัน ฉันกลัว สตีฟฉันกลัว
ทำไมเมื่อวานไม่กลับบ้านล่ะ หนีมาอยู่ที่นี่ทำไม
ฉัน
โอ้โอ้โอ้ ไม่เป็นอะไรนะ กลับบ้านพวกเรากันนะ
สตีฟ นายพาพี่วัวกลับไปด้วยได้ไหม เขาช่วยดูแลฉันน่ะ
สวัสดีสตีฟ อเล็ก
เอาไปด้วยเถอะสตีฟ ดูท่าแล้วน่าจะเหงาน่าดูเลยน่ะ อยู่ตัวคนเดียวนี่นา
งั้น เรากลับกันเถอะ นายก็ไปด้วยนะ วัว
อืม
คราวนี้ก็คอกใหญ่ขึ้นละ
ตอนนี้ก็อยู่ด้วยกันได้แล้วสินะ งั้นพวกเราไปลงเหมืองกันเถอะสตีฟ
อืม ไปสิ
อย่ากลับดึกนะ
ไม่ดึกหรอกนะ
ไปกันเถอะ
อืม
สวัสดีพวกนายทั้งสอง
สวัสดี
สวัสดีฮะ พี่หมูตัวใหญ่ พี่นะตัวใหญ่กว่าฉันอีกนั่นเนี่ย
ฉันโตแล้วนี่นะ นายยังเด็กอยู่เลยอะ
หลังจากนี้พวกเราจะไปยังไงกันนะ
ถ้าจำไม่ผิดที่เขาเอาพวกเรามาขยายพันธุ์แล้วก็
อย่าบอกนะว่า
จะเอาพวกเราไปทำเป็นอาหารน่ะ
ไม่นะ
ไม่นะ เฮ้อนี่ฉันก็ไม่ได้เจอสาวสวยที่ชื่ออเล็ก คนนั้นนานแล้วนะ ฉันจะทำไงให้หนีแย่แม่มดคนนั้นได้นะ วันนี้ยายแม่มดนั้นไม่อยู่บ้านสินะ <laughs> ดีละ
And there was Captain Washington and gentle folks about him. They say he's grown so tarnal proud he will not ride without them.
Yankee Doodle, keep it up, Yankee Doodle dandy. Mind the music and the step, and with the girls be handy.
นี่สตีฟ เราไปนรกกันเถอะนะ
จะไปเลยงั้นเหรอ
ก็เมื่อวานนายบอกเองนี่นาว่าจะพาไปวันนี้อ่ะ
จ้าจ้า งั้นไปเตรียมของก่อนดีกว่าเนอะ
อืม
แหมสวีทกันใหญ่เชียวเลยนะ คอยดูเถอะสตีฟ ฉันจะแย่งอเล็กของนายมาให้ได้เลย
สตีฟ
ฮีโร่บาย แกกลับมาที่นี่อีกทำไม
อะไรกันเล่าสตีฟ ฉันแค่มาเที่ยวเล่นเองนะ
แกมันโกหก
<laughs> ก็ฉันโกหกไม่เนียนตั้งแต่แรกอยู่แล้วนี่ล่ะนะ <laughs>
แกมา แกต้องการอะไร หรือว่าแกต้องการตัวอเล็ก
ก็รู้อยู่แล้วนี่นา ใช่ ฉันต้องการตัวอเล็ก
ฉันไม่ยกให้หรอกนะอเล็กน่ะ อเล็กน่ะเป็นคนของฉัน แกก็มีแม่มดอยู่แล้วนี่ ทำไมต้องมายุ่งกับอเล็กอีกล่ะ
<laughs> นั่นสินะ ทำไมนะ แกก็รู้อยู่แล้วนี่ว่าทำไม
หนอย ไอ้นี่อยากตายใช่ไหม
ว้าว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 ใจเย็นๆก่อนนะเพื่อน
นายจะไปไหนก็ไปเลยไป
<laughs> เดี๋ยวเจอกันใหม่แล้วกันนะ ฉันจะกลับมาแน่ๆ
ฉัน กลัวสตีฟ ฉันกลัวว่าเขาจะมาทำอะไรฉันนะ
ไม่เป็นอะไรนะอเล็ก มันจะไม่มาทำอะไรเธอได้หรอก ไม่เป็นไรนะ
แล้ว เราจะไปนรกไหมอ่ะ
ไปกันเถอะ แต่ว่าเราต้องระวังตัวกันด้วยนะ
อืมอืม
เอ๊ะพรุ่งนี้เราจะไปหาแบบไหนดีนะ <laughs> แอบพาตัวมาที่นี่ดีเลยไหมนะ แต่ว่าปั่นหัวเจ้าสตีฟให้สะใจเสียก่อนดีกว่า <laughs>
โอ้โห นรกนี่กว้างจริงๆเลยแฮะ
ฉันก็เพิ่งเคยมาครั้งแรกเลยแฮะ
เฮ้ย พวกนายไงใครอะ
ฉันชื่อสตีฟ
เอาสตีฟ งั้นผู้หญิงข้างหลังนายก็คืออเล็กซินา
อืม ใช่แล้วล่ะ
ถ้านายมาที่นี่ก็ระวังเขาคนนั้นด้วยนะ
เขาคนนั้น หรือว่า
นายระวังด้วยนะ
ขอบใจนะที่เตือนพวกเรา
เออ ซอมบี้หมูตัวนั้นพูดอะไรกับนายบ้างเหรอ
เปล่าหรอก ก็แค่แนะนำตัวกันน่ะ ไม่มีอะไรหรอกนะ
จริงเหรอ งั้นไปสำรวจกันเถอะ
อืมอืม ไปกันเถอะ
เอ๊ะ สตีฟหายไปไหนกันนะ ไม่เห็นตั้งแต่เมื่อกี้แล้วแฮะ
ว่าไงสาวสวยกำลังมองหาใครอยู่เหรอจ๊ะ
ฮีโร่บาย
แหมแหมแหมไม่ต้องตกใจขนาดนั้นก็ได้กำลังมองหาใครอยู่เหรอจ๊ะ
กำลังหาสตีฟอยู่นะสิ
คนโง่แบบนั้นน่ะนะ เดินตกลาวาตายไปแล้วมั้ง ไม่ก็โดนแก๊สฆ่าตายไปแล้วล่ะ
อย่ามาว่าสตีฟแบบนั้นนะ สตีฟน่ะไม่ได้อ่อนแอขนาดนั้นสักหน่อย
อ้า ช่วยด้วยช่วยด้วยช่วยด้วย ไม่
งั้นเหรองั้นเหรอเข้าข้างกันด้วยงั้นไปอยู่ที่บ้านฉันก่อนไหมล่ะเผื่อเจ้านั่นจะไปอยู่ที่นั่นน่ะ
ฉันไม่เชื่อนายหรอก
อุตส่าห์มาคุยดีๆด้วยแบบนี้ต้องพาไปดีๆไม่ได้แล้วเหรอมั้ง
นายจะทำอะไรอ่ะ
จะพาไปที่บ้านของฉันไงล่ะ <laughs>
ไม่นะ ฉันจะหนีออกไปยังไงดีล่ะเนี่ย ถ้าออกไปจากที่นี่ตอนนี้ต้องโดนจับแน่ๆเลยอะ
อย่างเงียบแบบนั้นสิ
ฉันไม่มีอะไรจะพูดกับนายนี่
โถโถโถไม่ใจร้ายกับฉันสิ
ตาบ้าสตีฟทำอะไรอยู่เนี่ยทำไมไม่มาช่วยฉันสักทีนะ ถ้าไม่มา ฉันจะจัดการเองแล้วนะ นี่ฮีโร่บาย ฉันอยากไปดูวิวรอบๆบ้านอ่ะ พาฉันไปดูหน่อยนะ
ได้สิ
ว้าว วิวรอบๆบ้านสวยนี่ สวยจังเลย
วิวแถวนี้มันไม่สวยเท่าเธอหรอกนะ
แหม ปากหวานจังเลยนะ อยากจะอ้วก ชิรอก่อนเถอะ ไอ้หน้าหม้อ
แน่นอนอยู่แล้ว ถ้าสำหรับเธอน่ะ
นี่ ลองดูตรงนู้นสิ
หืม
รีบหนีก่อนดีกว่า ก่อนที่เจ้านั่นจะขึ้นมานะ
เฮ้ย ดันเดินตกลาวาซะได้ อเล็กจะเป็นยังไงบ้างเนี่ย
สตีฟ นายไปไหนมาเนี่ยทำไมอ่ะ
คือฉันเดินตกลาวาตายน่ะกำลังจะไปหาเธอเลย
โอ้ยอิตาบ้า ฉันเกือบตายเลยนะรู้ไหม
เธอไม่เป็นอะไรใช่ไหมเนี่ย
ไม่ แต่ฉันน่ะโดนฮีโร่ไบลักพาตัวไปนะสิ
ฮะ แล้วเธอหนีรอดมาได้งั้นเหรอ
ถ้าฉันไม่รอดมาแล้วฉันจะมายืนคุยกับนายตรงนี้หรือไงอะ
น้อย แสบนักนะยายนี่
ฮีโร่บาย
โอ้ว่าไงสตีฟเพื่อน
ฉันไม่ใช่เพื่อนแก แล้วมาทำไม
ฉันมาหาอเล็กของนายไงล่ะ ทำฉันไว้แสบมาก
แกมันโง่เองนะ
แกว่าฉันโง่เหรอ
แกมีอะไรจะมาคุยกับฉันนะ
ฉันบอกเธอแล้วนี่ว่า ฉันจะพาเธอไปอยู่ด้วย
แต่แม่มดก็เป็นแฟนนายนี่
ฮึยายนั่นน่ะเหรอ ฉันไม่สนใจแล้วล่ะ ฉันสนใจเธอมากกว่า
นี่คนของฉัน นายไม่มีสิทธิ์มายุ่งกับคนของฉัน
โถ แหมแหมแหม ถ้างั้นฉันขอแย่งมาแล้วกันนะ ฉันมีทุกอย่างให้เธอพร้อมเลยนะ สาวสวย
ฉันไม่สนคนแบบแกหรอกนะ นิสัยแย่ๆแบบเนี้ย
เห็นหรือยังล่ะ ว่าคนของฉันน่ะ เลือกฉัน ไม่ได้เลือกคนแบบแก
นิสัยไม่ดีเลยนะ เขาคุยกันอยู่สองคน อย่ามาแทรกสิ
นายห้ามทำอะไรสตีฟนะ
หนอยยายนี่ ครั้งนั้นฉันให้อภัยนะ เป็นผู้หญิงแบบนี้กล้ามากนะ
คนแบบนายฉันไม่กลัวหรอกนะ
เจ้านายมาช่วยแล้วครับ
ไอหมูบ้านี่มันอะไรกันเนี่ย
นายว่าฉันบ้าเหรอ ต้องเจอดีหน่อยแล้ว มาว่าฉันบ้า ต้องเจอแบบนี้
เออ สุดยอด
เจ้านายมีอะไรให้ผมช่วยอีกไหมครับ
ไม่แล้วล่ะ กลับไปที่คอกเถอะนะ
ครับผม
เห็นเหมือนฉันไหมอเล็ก
ฉันเห็น เป็นคนที่มีพลังมหาศาลมาก แต่ว่าตายด้วยหมู
<laughs> ฉันหายกลัวทันทีเลยล่ะ เห็นแบบนั้นน่ะ
<laughs> แต่ก็นะ ตลกดีเหมือนกันนะเนี่ย ฉันคิดว่า ตายยากซะอีก แต่ว่าตายง่ายๆแบบนี้เลยเหรอเนี่ย
งั้นพวกเราไปลงเหมืองกันเถอะ
อืมไปสิ
ฉันสัญญาเลยว่าฉันจะไม่ไปยุ่งกับไอ้พวกนั้นอีกแล้ว โหดแม้กระทั่งหมู ฉันสัญญาเลยว่าฉันจะไม่นอกใจแม่มดอีกแล้ว ไม่มีใครดีเท่าแม่มดแล้ว ฉันจะไม่นอกใจแม่มดอีกแล้ว
ว้าวว้าวสติกเกอร์ไลน์ ProGress 89 มีวางจำหน่ายแล้วใน LINE Store นะครับ อย่าลืมไปอุดหนุนกันด้วยนะอ๋ออันนี้เป็นเล็งแนะนำเลย